แฟนๆเชียร์ให้มีเป็นของตัวเองเมื่อเกรทอยู่กับสาวน้อยหน้าตาน่ารักแบบนี้ สวัสดีครับ วันนี้แอดมินก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการดาราวงการบันเทิงของเมืองไทยกันครับ โดยล่าสุดนั้นพระเอกมาดเข้มอย่างเกรทวรินทร์ ต้องมาอยู่ในโหมดมุงมิงเล่นและอุ้มลูกๆของบีมกวี โดยในโพสต์เกรทได้เผยว่า พี่บีมบอกว่ามีลูกสนุกมาก2 รอบ ผมชอบแบบเมื่อวานนะพี่ คาดเดายากดี ขอบคุณที่ชวนร่วมบุญใหญ่ครับพี่บีมพี่ออย ท่ามกลางคอมเมนต์ของแฟนๆที่เข้ามาบอกว่าอยากมีลูกเป็นของตัวเองไหมคะ น่ารักที่สุด น่ารักมากค่ะ น่ารักทั้งอาและหลานเลย คุณลุงกับหลานน่ารักมากค่ะ สองแฝดน่ารัก จากป้อนข้าวให้กันวันนั้น สู่นั่งตักอาเกรทในวันนี้ เรียกได้ว่าแฟนๆนั้นแห่คอมเมนต์กันกระจายเลยล่ะครับ ต่างลุ้นให้หนุ่มเกรทนั้น รีบมีแฟน แต่งงานแต่งการและมีลูกเร็วๆ สมกับที่ชอบเล่นกับเด็กๆนั่นเองครับ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าหนุ่มเกรทนั้นจะเผยตัวหวานใจและมีทายาทเมื่อไหร่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ